สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารจะทำการโคจรโยกย้ายราศีจากราศีกุมเข้ามาสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หกห้า เช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระอังคารนะคะจะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัส ร่วมกันกับดาวพระเกตที่ราศีมีนนะคะ อังคารและพระฤหัสนั้นถือเป็นคู่สมพลกัน มีดาวพระเกตมาร่วมกระตุ้นด้วยครั้งนี้ก็จะยิ่งส่งผลส่งอิทธิพลให้แก่เจ้าลัคนา มากยิ่งขึ้นเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือไปอยู่ในเรือนลาภะของคุณนะคะ ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้มาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดี และมาร่วมกันกับดาวพระเกตนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆจุดที่หนึ่งแล้ว พอมีดาวพระอังคารมาร่วมด้วยนะคะ สองดาวนี้เป็นคู่สมพลกัน มาเจอกันที่เรือนลาภะถือว่าเป็นจุดที่เฮงจุดที่สองนะคะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระเกตยังช่วยกระตุ้นยังช่วยส่งเสริมกำลังให้กับทั้งสองดาวนี้ให้มีมากยิ่งขึ้นนี่ถือว่าเป็นจุดดีจุดที่สามค่ะ ดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถยวดยานพาหนะเป็นเรื่องเอ่อเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันและอาวุธของมีคมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมรถอุบัติเหตุหรือมีการซื้อประกันรถยนต์นะคะเป็นช่วงที่คุณได้ไปเรียนขับรถหรือว่าเป็นช่วงที่คุณได้ไปต่อใบขับขี่ต่างๆนานานะก็จะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะทั้งนั้นนะคะส่วนในเรื่องของอารมณ์ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีการนึกถึงเรื่องของเงินเงินทองทองนึกถึงเรื่องของผลประโยชน์นึกถึงในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นใครที่ต้องมีการแข่งขันการสอบการประเมินผลงานคุณก็จะเริ่มมีความเคร่งเครียดมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เข้ามานั่นเองค่ะแต่จิตใจอารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีความกล้าลุยมากยิ่งขึ้นดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีคุณจะกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือกล้าเสี่ยงนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินได้รับผลประโยชน์ทางการงานเข้ามานั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะที่ได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามการทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวจะมีมุมที่ดีมากกว่าการทำงานแบบเดี่ยวๆนะในช่วงนี้ไม่พอเท่านั้นค่ะการงานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับการเอ่อวางแผนเป็นที่ปรึกษาการแก้ปัญหาลักษณะงานเหล่านี้จะมีมุมที่ดีค่ะอย่างเช่นงานแพทย์พยาบาลงานช่างวิศวกรงานออกแบบนะคะสถาปนิกต่างๆนานาก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีคนรักคู่รักหรือมีเพศตรงข้ามให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะคะช่วงนี้ถ้าใครต้องการจะเริ่มธุรกิจเริ่มกิจการร่วมกันกับคนรักอันนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นการเซ็นสัญญาการร่วมหุ้นการลงทุนหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะเพียงแต่ในช่วงนี้อย่าทำอะไรเอ่อการทำอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเผยมากให้เป็นในลักษณะของคุณไปอยู่เบื้องหลังคุณเป็นคนวางแผนให้คนอื่นออกหน้าออกตาแทนคุณเป็นคนคิดคุณเป็นเจ้าของความคิดคุณเป็นเจ้าของไอเดียก็จริงแต่อย่าเพิ่งออกหน้ามากอย่าเพิ่งแสดงตนว่าคุณเป็นเจ้าของไอเดียมากประมาณนี้ค่ะก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเพราะถ้าออกหน้ามากเนี่ยปัญหาจะเข้ามานะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศหมายถึงพังเสียหายด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยู่เบื้องหลังก็จะมีผลที่ดีกว่านั่นเองค่ะ ดาวการเงินก็คือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธเองจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะ ตรงนี้นะคะ สมัยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะลงมือทำอะไร คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผลประโยชน์ จะมีเกณฑ์ได้เกิดกำไรนะคะ เพราะว่าดาวการเงินก็จะเข้มแข็งมากขึ้น เพราะฉะนั้นใช้จังหวะตรงนี้เริ่มคิดเริ่มลุยเริ่มทำได้อย่างเต็มที่ค่ะ จะมีโอกาสได้ช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยก็ยังถือว่ามากเลยทีเดียวนะ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่าย เป็นรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายฉุกเฉิน รายจ่ายที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนมาก่อน และก็มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงด้วย จะโอนเงินให้ใครหรือว่าจะร่วมทำ เอ่อ นิติกรรมธุรกรรมทางการเงินกับใครก็ต้องอ่านรายละเอียดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินแบบคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะมีรายจ่ายลับๆเข้ามานะ อย่างเช่น คุณเอาเงินไปซื้อของบางอย่าง แล้วคุณไม่ได้บอกแฟนคุณ คุณไม่ได้บอกคนที่บ้านว่าคุณเอาเงินไปซื้อของอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการจ่ายเงินแบบลับๆ เป็นการใช้เงินแบบลับๆ หรือถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการมีความลับบางอย่างกับคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สมัยมองว่าโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสและดาวพระเกตในครั้งนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อร่างสร้างผลงานค่ะ สร้างสรรค์ผลงานมีไอเดีย เพราะทั้งสองดาวนี้นะคะ เป็นดาวคู่สมพล ส่งเสริมกันดีในเรื่องของสติปัญญาความสามารถและทักษะค่ะ คุณมีทักษะอะไร คุณมีความสามารถอะไรงัดออกมาใช้ได้เลย สิ่งเหล่านั้นจะนำผลประโยชน์ที่ดีมาสู่ตัวคุณค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ